ทำนายดวงชาวราศีพฤษภ กับชาวลัคนาพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภา จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 พฤษภา จนถึง 15 มิถุนายน ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายน 2567 ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์แล้วก็ไปที่ Playlist ได้เลยค่ะ ในเดือน ธันวาคม ในเดือนธันวาคมเนี่ยหากคุณน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคุณจะได้เจอหมอเก่ง หากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษา คุณจะได้อาจารย์ที่เก่งมาก ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะ มีความสุขกับการ มีความสุขในเรื่องการกินการเที่ยวเพลิดเพลินเจริญใจกับ อาหารดีดนตรีไพเราะ เพลิดเพลินในศิลปะ เป็นช่วงที่คุณน่ะมีจิตใจเมตตาอยากช่วยเหลือคน มีความเป็นห่วงเป็นใย และเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจมรดกรวมไปถึงเงินที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน ในบางท่านเนี่ยมีสิทธิ์ถูกหวย ในบางท่านเนี่ยโชคดีดวงขึ้น เข้าบ่อน เล่นพนัน ได้ ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนในบางท่านน่ะได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ ในบางท่านได้เลื่อนเงินเดือนในบางท่านถูกหวยในบางท่านก็ไปเที่ยวบ่อนแล้วได้เงินดีไปเที่ยวบ่อนในต่างประเทศแล้วได้เงินดี ธุรกิจการงานของท่านเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองค่ะมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ธุรกิจตัวใหม่มีการเจริญเติบโตที่ดีมาก บางท่านเนี่ยได้มรดกมีความอุดมสมบูรณ์ได้รับมรดก การลงทุนการพัฒนา คุณจะมีความสุขกับธุรกิจที่ตัวเองทำแล้วมันได้อย่างที่คุณแบบนึกไม่ถึง แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการผ่าตัด บางท่านเนี่ยอาจจะไปผ่าฟัน บางท่านก็ไปถอนฟัน บางท่านก็ไปผ่าฟันคุด ให้ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพ ซึ่งอาจจะมาจากการทำงานหนักก็เลยป่วย ในบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบว่า ทานเหล้ามากจนเกินไป หรือไม่ก็หมกมุ่นเรื่องทางเพศ ชาวราศีพฤษภ กับชาวลัคนาพฤษภเนี่ย ความเจ้าชู้เนี่ยจะทำให้ท่านเดือดร้อน ท่านจับปลาสองตัวพร้อมกัน นั่นก็คือว่าความเจ้าชู้ของคุณน่ะ ที่ว่าคุณคบผู้หญิงพร้อมกันสองคนเนี่ย มันจะทำให้คุณเดือดร้อน ทำให้คุณเนี่ยซึมเศร้า มีปัญหาในครอบครัว ไม่มีสมาธิในการทำงาน มีความวิตกกังวล แต่คุณน่ะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะ คุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในตัวมากอะ ความที่ว่า คุณเป็นคนที่แบบ มนุษยสัมพันธ์ดีพูดเก่ง คุณเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีพูดเก่งอะ สิ่งนี้มันทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะมาเป็นเพื่อน อยากจะมาเป็นแฟนกับคุณ คุณเป็นคนที่ออกแนวแบบเป็น working woman เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถอะ ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณอะมีเสน่ห์ในตัวมาก แต่จริงๆแล้วอะคุณเป็นคนที่แบบขี้อายแล้วก็มีความแบบ เจ้าชู้ด้วยนะ บางครั้งเนี่ยคุณก็ถูกเพศตรงข้ามล่อลวงได้ง่ายๆ คุณมีแนวโน้มอ่ะอาจจะถูกคนหน้าตาดีล่อลวง คุณอาจจะถูกพวกไอ้เนี่ยสแกมเมอร์ ไปขโมยรูปดาราหล่อๆมา ถูกหลอกลวงทางด้านการเงิน ถูกโจรออนไลน์ ถูกพวกสแกมเมอร์หลอกได้ เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างแบบ ช่างฝันช่างจินตนาการ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมเท่าไหร่ก็เลยโดนคนอื่นหลอก แต่คุณเป็นคนที่ทำงานหนักมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ขยันและทำงานหนักมาก ตรงนี้หลายคนน่ะเขาสู้ไม่ได้ เพราะว่า เคยได้ยินไหม คนฉลาด บางทีก็แพ้คนขยันทำมาหากิน เพราะว่าคนฉลาดอ่ะ บางทีอ่ะมันดีแต่พูด คนฉลาดเนี่ยบางทีมันดีแต่พูด เช้ามาก็พูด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 แล้วก็นอน แต่คนขยันเนี่ยหนักเอาเบาสู้ทำงานหนัก ทำงานหนักเป็นวัวเป็นควายขยัน คุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ซึ่งตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติของคนรวย ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณทำงานหนัก คุณนอนน้อย จนคุณน่ะเกิดความเจ็บปวดหลัง คุณทำงานหนักจนคุณปวดหลัง คุณนั่งทำงานหนักจนคุณเจ็บหลัง คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะขยัน แล้วก็จัดว่าเป็นคนที่บ้างานด้วย ท่านเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ อันที่จริงคุณเป็นคนที่มีเซนส์ในตัวสูงมาก คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณรู้นะว่าตัวเองอ่ะเหมาะจะทำงานด้านไหน คุณเป็นคนที่มีทักษะการสื่อสาร คุณพูดเก่ง คุณเป็นคนรักอิสระ คุณเป็นคนขยัน แต่บางครั้งคุณก็มีความเจ้าเล่ห์ คนที่มาเป็นคู่แข่งทางสายงานเนี่ยคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาเอาชนะคุณไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ทำมากกว่าพูด คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนไม่ชอบพูดมาก แล้วก็คุณไม่ชอบการโต้เถียง คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องโต้เถียงทำไมในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วอะว่า คนที่อิจฉาริษยาเนี่ย เขาต้องการที่จะรบกวนจิตใจของคุณให้มันหวั่นไหว เมื่อคุณรู้อยู่แล้วอะว่ามีคน <coughs> คือคุณรู้ดีอยู่แล้วว่ามันมีคนอิจฉา คุณรู้อยู่แล้วว่ามีคนที่ เจตนาร้ายอิจฉาและมีเจตนาที่ไม่ดี มีความอิจฉาริษยาต้องการกลั่นแกล้งคุณ คุณก็ไม่รู้จะคุยทำไมในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเขาเจตนาไม่ดีก็จะคุยทำไม ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ฉลาดทันคน คุณรู้นะว่ามันมีคนเนี่ยเจตนาก่อความวุ่นวาย มันมีคนที่เจตนาไม่ดี เจตนาก่อความวุ่นวาย เจตนาพูดวกวน เจตนาที่จะทำลายคุณ เจตนาที่จะกลั่นแกล้งคุณ เจตนาที่จะทำให้คุณเนี่ยสูญเสียความมั่นใจในการทำงาน มีคนต้องการที่จะทำให้คุณเนี่ยสูญเสียความมั่นใจในการทำงาน ซึ่งคุณน่ะ รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเขาต้องการที่จะแกล้งคุณนะ แล้วคุณก็จะไปคุยกับเขาทำไมล่ะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า เงียบได้เปรียบกว่า สู้คุณเอากำลังกายกำลังใจของคุณน่ะทุ่มเทในการทำงานน่ะ ดีกว่า คุณเป็นคนที่สนุกกับการทำงาน คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วคุณก็เป็นคนที่กล้าหาญขยันขันแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีใครอ่ะมารบกวนจิตใจคุณน่ะ ถ้าไม่มีคนมาพูดจารบกวนสมาธิในการทำงานของคุณหรือรบกวนจิตใจของคุณเนี่ยคุณสามารถทำงานได้7วัน เพราะคุณเป็นคนที่ขยันคุณชอบทำงานคุณเป็นคนสนุกสนานมีชีวิตชีวาแต่บางครั้งอ่ะคุณก็เผลอฝันเป็นคนที่ เพ้อฝันในเรื่องความรักอ่ะฝันลมๆแล้งๆแล้วก็เพ้อฝันมากจนเกินไปบางครั้งก็รักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งพอน้ำมาไม่ถึงดอกบัวก็เหี่ยวแห้งตายคุณไม่ควรจะไปคาดหวังอะไรกับเรื่องความรัก ไม่ควรไปคาดหวังกับคนที่เขาไม่รักไม่ควรคาดหวังกับคนนอกให้คุณน่ะตั้งใจทำตัวเองให้ดีอ่ะเพราะคุณน่ะเป็นคนที่มีคุณค่า มันจะมีเพศตรงข้ามอ่ะปรารถนาอยากจะได้คุณเพราะคุณเป็นคนขยันทำมาหากินคุณเป็นคนหนักเอาเบาสู้คุณเป็นคนที่ ขยันทำมากกว่าพูดมาก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ